แล้วเอ้ย
เบสเบสนิ่งๆเบสนิ่งๆหนึ่ง
เบสนิ่งๆ บีบนะให้เบส
ใช้แอปด้วย
เอามองโบแดงช่องวัน เอ้าไม่ใช่โบแดงช่องวันนี่หว่า
วิดีโอไง
เออ เดี๋ยว วันนี้เราโดน
Maya TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่ได้รีบกลับ ไม่ได้รีบกลับ
ไม่รีบกลับแต่ว่าทุกคนสัมภาษณ์เสร็จหมดแล้วแล้วหนูทำไมได้คนสุดท้ายหนูอยากรู้
หนูสวยสุด คนสวยสุดเขาอยู่คนสุดท้าย
ถามมาเลยถ้าชมขนาดนี้ถามมาเลย ถ้าอวยขนาดนี้ถามมาเลย
ไปไป
ตอบทุกเรื่อง
เออเลิศเลิศ
แต่ตอบจริงไหมอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
วันนี้พอไหมวันนี้พอไหมวันนี้พอไหม
พร้อมอะไรคะพร้อม
พร้อมตอบ
พร้อม
พร้อมตอบ
ตอบไหม
ตอบ
พร้อมตั้งแต่อยู่นู่นนะ กว่าจะได้ลงมา
เก่ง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 
โอเคไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้ว ค่ะ
เออ เอาเอาเอาซอฟๆเปิดที่ละครก่อน
อ่า
พี่แจม
ตามหารักที่เธอลืมเป็นเกียรติมากค่ะที่
เออ
เอ้าอุตส่าห์จะตอบจริงจังว่าจริงใจ
เออ
ดีทำดี
ก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นกับพี่แจมเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมาก ที่แบบเปิด teaser มาปุ๊บแล้วคนกรี๊ดเยอะๆเราก็เฮ้ยเขากรี๊ดเราหรือเปล่าพอออกไปปุ๊บโหป้ายแจมเต็มเลย เห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ที่เราได้เล่นกับพี่แจมเพราะว่าเวลาเราเดินด้วยกันเนี่ยเราก็จะได้เสียงกรี๊ดไปด้วยก็ฝากแฟนคลับพี่แจมเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
แต่แต่ละแต่หลังหลังกล้องคือแกล้งพี่แจมทำนะคะ
ยังพี่แจมสุด
รู้ได้ยังไงยังไม่ยังไม่เคยไปเบื้องหลังเลย
เขาบอก เขาเขามาแฉเขามาแฉ
อย่านะ
ไม่เคยแกล้ง
พี่แจมเก็บเป็นแค่คอน
หนูกับพี่แจมเมาส์มอยอย่างเดียวเมาส์มอยชาวบ้านอย่างเดียว
เรื่องอะไร
ไม่เคยแกล้งกัน
มีใครเป็นตัวละครในนั้น
เอา
ตัวละครในนั้นก็ตามมานั้นเลยมีพี่กัปตันมีพี่พิมพ์มีพี่อ๋อมแล้วก็มีน้องๆที่ประกวดบิ๊กซีมา
โอเค ใครตามหาใครลืมอ่ะเรื่องเนี้ย
เออนั่นน่ะสิหนูก็ยังไม่เข้าใจกับการ
หนูหนู หนูตามหา
ตามหารักที่เธอลืม
จริงๆอะเรื่องที่แล้วอะคือหนูตามหาแม่นุ้ย
เออ
แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราไม่ได้ตามหาเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครคือพ่อคือแม่เราแต่เราเป็นแบบว่าตามหาว่าความจริงมันคืออะไรกันนะ ทำไมพ่อกับแม่เราถึงเลิกกัน ทำไมเราถึงอยู่กับยายทำไมเราถึงอยู่ติด ก่อ
เออ
ทำไมเราต้องมาเจอพระเอกโอ้ทำไมทำไม
ทำไมเราต้องไปบิ๊กซี
ทำไมเราต้องอยู่บิ๊กซี
เออ
แล้วทำไมหนูจะต้องเล่าเรื่องอะไรขนาดนี้
ไม่
ดราม่าค่ะ แต่เล่าให้มันตลกเล่าให้มันน่าดูเฉยๆ
เรา inner กันตามหาตลอดเลยเนี่ย
เออ
ใช่ก็เหมือนชีวิตจริงไปเลย ตามหารักแท
ตามหาอะไรชีวิตตามหา
้
รักแท้
อะไรคะ
ตามหาอะไรตามหาอะไร
ตามหารักแท้
เจอหรือยัง
ถ้าเจอจะอยู่กับพี่ได้ถึงดึกขนาดนี้หรอ ถ้าเจออาจจะต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า
เออ
รักแท้มันหน้าตาเป็นยังไง
ที่ที่ยังไม่เจอรักแท้เพราะอะไรเอ่ย
เออ
ฮะอะไรนะเริ่มเบลอแล้ว
ที่ยังไม่ที่ยังไม่ได้เจอรักแท้เพราะอะไรคิดว่าคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่เงินแล้วก็งาน
มัน
นี่คือเชียร์มวยปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เอ อ
อันนี้มันตอบตามสูตรหรือเปล่าเออตามสูตรดาราปะเนี่ย
สุดาราหรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ยเราก็อย่ามารู้เยอะสิ ก็ให้หนูเป็นดารา
เออโอเคโอเคโอเค
แล้วตอบตามความจริงมันก็จะอยู่ไม่ได้อีก มันก็จะโดนทัวร์นู้นทัวร์นี่มาลงอีก
อ่ะ อ่าตอบเป็นดาราตอบเป็นดาราดีละ
เราก็เออให้รถทัวร์ไปที่อื่นบ้างแล้วก็ตอบดาราหน่อย
โสดโสดนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
เออนั่นสิเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่รู้
หลัก
สองปีอุ้ยมีคนจำได้ด้วย สองปีกว่าถูกต้องค่ะอุ้ยพี่นี่ เอฟ ซี แล้วเนี่ย
รักแท้เออรักแท้
เอฟ ซี
รักแท้หน้าตาเป็นไง
สองปีนี่คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมันมีเข้ามาแต่มันแบบ
ตลอด อ่ะคนคุยมันมีไหมเนาะ
เออ
ก็คุยกับพ่อกับแม่ คุยกับน้องชายนี่คุยกับพี่ๆคุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก คุยกับพี่ๆนักข่าว ตอบไม่ได้สาระเลย
แล้วแล้วแฟนล่ะแฟนสองปีที่ผ่านมามันยังไงบ้างมัน
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะรักแท้มันหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ยไงเพราะเราก็ไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไงเราก็เลยได้เล่นแต่ตามหาตามหา
อ่ะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้าค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
อุ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนูเคยพูดเหรอคะ
หนูเคยพูดว่าอายุยี่สิบห้าจะเปิดตัวแฟนโอ้
เออ
สามสิบห้าหรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่คือบางทีอ่ะวันนี้เราพูดอย่างหนึ่ง
เออ
พรุ่งนี้เราก็อาจจะพูดอย่างหนึ
พรุ่งนี้เราลืมอย่างเงี้ย
่ง
เออ
หรอพรุ่งนี้เราลืม
ก็ได้อาทิตย์หน้าเราอาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได
อ๋อ
้ เออคือขนาดความรักใจเรามันยังเปลี่ยนกันได้เลย เรื่องของการตอบพี่ๆนักข่าววันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีก
มันก็เปลี่ยนได้
โอ้
อย่างหนึ่ง
ใจเราเปลี่ยนก่อนหรือว่า
ดูเพื่อความบันเทิงอย่าคิดเยอะ
เออ
ที่จริงเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ
อ้าว
อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอน
เออ
เออ
ทำงาน
เริ่มไปเรื่อยละ
มีไปขอพรมีอะไรบ้างไหม
เออ เริ่มไปเรื่อยไม่ถามเอง
แบบเออไปหาตัวช่วยบ้างไหมแบบพึ่งพระแม่อะไรแบบเนี้ย
คือมูจนไม่มูแล้ว
ไม่รู้แล้ว
เพราะว่าไปหาหมอดูที่ไหนหรือไปมูที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ย อีกสองเดือน
เจอ
เนี่ยอีกสามเดือนจะมี
อ๋อ
เออ
ผ่านมาสองปีกว่า คุณหมอคะ
ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
ไหนเอ่ยอย่างเงี้ย
สำนักไหนเนี่ยหมอสำนักไหน
สำนักไหนเนี่ยเนี่ยดูเลยนะถ้าเข้ามาเป็นแบบทรงแบบสะอาดสะอาดเป็นผู้ชายเรียบร้อยเป็นผู้ชายแบบเอ้ยแกลมแกลมหน่อยเนี่ยใช่เนื้อคู่แน่
เออ
เจอยัง
สองปีแล้วค่ะ
เออ
ก็ยังโสดอยู่
มีเข้าเขาไหมเข้าเขาไหมแบบที่เขาบอกมา
ไม่มีอะไรนะถามถาม
มีไหม่เดินผ่านแบบว่าสะอาดสะอาดทรงสุภาพเรียบร้อย
วันนี้เนี่ยวันนี้เดินผ่านสะอาดเต็มเลย
เออ แล้วยังไงล่ะ
เดินผ่านเจอกี่คนนะคะที่เป็นแบบ
เป็นร้อยวันนี้เป็นร้อย
มองทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง คนนี้ก็หล่ออุ้ยเรื่องนี้หล่อเรื่องนี้หล่อติ๊กไว้แล้ว
ติ๊กไว้ด้วย
ติ๊กไว้แล้ว
ติดไว้ด้วย
เยอะมากพระเอกช่องวันมีแต่หล่อๆเท่านั้นเลยค่ะ วาสนาเราเนาะได้มาเป็นนางเอกเบอร์เราได้คู่
หรือว่าถ้าเกิดหรือว่าถ้าเกิด หรือว่าถ้าเกิดเจอคนที่ชอบเราจะไปจีบเลยไหม
ไม่จีบก่อน
เออให้เขาจีบ
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเขาไม่ชอบเรามันหน้าแตก
แต่เราจะไปอยู่
เวลามันหน้าแตกมันอายเขานะ
อ๋
เออ
ใช่
อ
แต่เราไป
ค่ะ
ไปอยู่จุดที่จะให้เขาจีบได้
เราจะทำไงให้เขาจีบอะพี่ๆต้องช่วยก็ช่วยช่วยกันแชร์
สวยต้อง
ก็เราสวย
ว่าจีบได้
เราต้องสวยเราใช้ความสวย
ไม่เราสวยเราสวยไงเราสวย
ค่ะจีบเธอใช่ค่ะ
เออ จีบเธอหาเงินเก่งด้วยเออ
ใช่หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้
ไม่แบ่งเหรอ
เออเคยแบ่งแล้วไม่ work ขอใช้เองก่อน ขอใช้เอง
เอาแสดงว่าหลังจากนี้เราจะไม่เปย์ผู้ชายไม่เปย์แฟนแล้วถูกไหม
ทำไมทุกคนวากแรงขนาดนั้น หนูก็ไม่เปย์ใครอยู่แล้ว
เออ
อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่บอกวันเมื่อวันอดีตมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันก็จะไม่เหมือนอนาคต
เออ
ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ
ทุกวันนี้เออเปย์ใครทุกวันนี้เปย์ตัวเอง
ใช่ ทุกวันนี้เปย์น้องชายไงอ่ะเราเข้าเรื่องมีสาระดีกว่า
เออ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 
เพราะล่าสุดก็คือ
อ่ะ
ซื้อรถ
อ่าเรื่องอะไรอย่างนี้มันมีสาระ
เอาเรื่อง
เขาเรื่องเขาเรื่อง
เอาเรื่อง
ซื้อรถให้น้อง
เออ
อ่าค่ะเป็นรถที่เขาอยากได้เพราะว่าปีนี้เขาสิบแปดปีเขาก็บอกว่าของขวัญวันเกิดเขาขอรถเราก็เลยซื้อรถให้เขาค่ะ
ก็เลย
ได้นั่งได้นั่งบ้างหรือยัง
นั่งตั้งแต่วันแรกแล้วพอน้องขับยังไม่แข็ง
อ๋อ
ต้องขับจากศูนย์กลับบ้านให้น้องก็เลยได้นั่งกอดคนอื่น
นี่มีข้อตกลงอะไรร่วมกันไหมระหว่างพี่กับน้องซื้อรถให้แล้วหนูต้องยัง
เออ
คือที่ซื้อให้เนี่ยเพราะว่าตอนแรกก็แบบว่าเฮ้ยอายุสิบแปดเองมันเกินตัวไปหรือเปล่ายังเด็กอยู่แต่ว่าตลอดปีที่ผ่านมาไปย้อนดูอ่ะยอดวิวมันเยอะกว่าเราทุกวิวเลย
ไง
คนกดไลค์ไอจง ไอ จี ก็เยอะกว่าคนกดแชร์ก็เยอะกว่าเด็ก
เออ เออ
Gen Z ทำไมพลังเด็ก Gen Z มันเยอะขนาดนี้เราก็แบบอยากให้เด็ก Gen Z มากดเราบ้าง
อ่า
เราก็เลยแบบเข้าทางน้องเลย
ก็เลย แสดงว่ารถนี่ซื้อเพราะคอนเทนต์
ก็ต้องคอนเทนต์อยู่แล้วเพราะว่า เราซื้อเราซื้อจริงแต่พอเราถ่ายคอนเทนต์ปุ๊บยอดวิวมันก็ได้คืนมาบ้าง
อ่า
มันก็ต้องเอาเงินคืนมานิดนึงใช่ค่ะ เงินสดก็ไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีอะไรผ่อนได้ก็ผ่อนไปก่อนนะคะคุณพี่ค่ะ
คันนี้ประมาณหลักเท่าไหร่ลูกบอกได้ไหม
ก็ตามนั้นเลยจะไปบอกเลยสำหรับกรมองอยู่
ซื้อมาแล้ว
ก็หลายล้านอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ต้องมีข้อตกลงกับน้องนะว่าแบบเออ
เออห้ามดื้อห้ามซน
เออจะต้องทำยังไง
ไม่ตกลงไม่ตกลงเพราะว่าเดี๋ยวก็แอบอยู่ดี
อยู่ในโอวาท
อ๋อ
ใช่เด็กถ้าเราไปห้ามเขาจะแอบ เราก็ให้เขาทำแบบโจ่งแจ้งมาเลยเธอคิดว่าเธอเจ๋งเหรอแหนฉันอยากดูอีก
โอ้ feel ท้าทายเหรอ
นะใช่
Gen Z ต้องแบบ ท้าทาย
Gen Z ต้องท้าทาย Gen Z ว่าโอ๊ยแค่นี้เองแต่ก่อนพี่มากกว่านี้อีก
เออ เออ
ขิงขิงมาเลย
เรา เราเคยผ่านมาแล้วเราเคยผ่าน
เราเคยผ่านมาแล้วโอ๊ยแบบจีบทรงจีบสาวอกหักโอ๊ยแต่ก่อนพี่อกหักกว่านี้อีก
แค่นี้
โอ๊ยให้เปย์ผู้หญิงโอ๊ยพี่เปย์ผู้ชายกว่านี้อีก เรา
ไม่พอได้ข่าวว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์
ขิงเลย
เออ
มา
น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิงพี่อยากได้มีมพี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่นักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่
เออ
เราเอาเงินนำทางเราอยากข้างรัก
เออ
จนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่าง ใช่
คือพี่มีประสบการณ์
พี่ประสบอ่านน้อง search Google ก็เจอ ตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่าพี่อะชีวิตเป็นยังไงทำไมถึงออกมาสอน search Google เลย
ข่าวข่าว
หนึ่งสองสามสี่
ข่าวไหนในอดีตเราถ้าถ้าขอลบ Google ลบได้อยากลบข่าวไหนออก
อ่ะ เดี๋ยวคุยกับ Google ให้ เอาเร็ว
ไม่ให้ลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
เออ
นอกจากเราจะได้ตาตึงแล้ว
เออ
ผู้ชายเหล่านั้นก็จะตาตึงไว้ด้วยเหมือนกัน ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนให้เธอได้ขนาดนี้แล้ว
เรามั่นใจว่าทุกข่าวที่อยู่ใน
เก่ง
Google ที่
เรา
มันถูกต้องแล้วที่มันอยู่ใน
ภูมิใจ
Google
เออ
ห้ามเพจไหนลบออกให้มันเตือนสติเรา
เออ
แล้วก็สอนน้องๆ Gen Z
เออ
แล้วก็ตอกย้ำผู้ชายด้วยว่าไม่หาไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
เราจะเราอยากเป็นตำนานเรื่องนี้ถูกไหม
หนูว่าตำนานอยู่แล้ว พี่ๆยกหนูเป็นตำนานอยู่แล้วหนูรู้หนูมายืนตรงนี้หนูก็รู้ว่าพี่สามเรื่องอะไร
เออ
แต่ตำ
ถูกไหมล่ะเพราะหนูเป็นตำนานใช่ไหมล่ะ
บอกว่าตำนานนี้ล้างมือยัง
ครับครับ
ล้างมือยัง
ล้างมือในอ่างทองคำหรือยัง
ล้างความหรือยังหรือยังยัง
ล้างมืออย่าใช้ศัพท์ยากคืออะไรอ่ะ
ยังไปต่อ จะเลิกไหมจะเลิก
หมายถึงจะเลิกยัง
เลิกอ่ะเลิก
ทำแบบนี้ไหม
เลิกยังหรือยังอยากจะเป็นตำนานนี้ก่อนหมายถึงว่าจะเลิกทำแบบนี้หรือยังเราอะ
เลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้ว
ก็
เลิกเปย์อะ
เลิกไปแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าจะเลิกเปย์ไหม
เออ
มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าวันนี้บอกเลิกเปย์เอ๊ะถ้าพรุ่งนี้มีแฟนใหม่แล้วไงล่ะ
นี่มองหน้าแม่แม่ยืนมองอยู่ตรงนั้น
ไม่ตอบดีกว่า
แม่บอกแม่ด้วย
เราเล่นเราเล่นไม่เปย์ไม่เปย์ตอนนี้ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราก่อน
เออ
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
เออ
ใช่ใครๆทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเราก็เอาตัวเองก่อน
ความ ความผกผันมันขึ้นอยู่กับอะไร
ความผกผัน
ความเปลี่ยนแปลงความ
ความผันผวน
ผันผวนอ่ะ
ผันผวนที่จะเปลี่ยนใจอ่ะ
อย่าใช้คำยากไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
อ่ะถ้าสมมติเจอผู้ชายสะอาดขาว วิ้ง มันจะเลิกได้ไหม
คือ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตได้ไหม
เออ
ถ้าตอบตอนนี้แล้วมันทำไม่ได้เนี่ยมันก็จะอายเขา
เออ เออ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่ในงาน happy ดีเนาะเดินไปไหน
อยากถามอะไร
เดินไปไหนมาไหนมัน
เอางี้
อยากถามอะไร
happy ใช่ไหม
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหมตรงตรงไหมในงาน
หนูเล่น TikTok ตลอดเวหนูโดนเล่น
เหมือนกันบ้างไหม
TikTok ตลอดเวลาเลย
อ่า
ไม่ใช่ต้องไม่ใช่ TikTok
ไม่น่ารักเลยนะ ไม่ถามผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะโยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ก็ถึงถามว่าแบบว่าเวลาเดินวันเนี้ยเออวันเนี้ย
เวลาเดินเจอ
ไม่น่ารักเลยเนี่ย ให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ
ผู้ชายก็โดนหนักไป
ฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ย
เขาก็โดนหนักเหมือนกันเมื่อกี้
อ่ะงั้นอย่างนี้
ผู้ชายอะ
น้องเบสกับพี่ตงตงเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ฮะ ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ
เออ
เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ
เออ
เอาล่าสุดเห็นเปย์แม่บ้าน
อ่าคือถ้าใครติดตามหนูอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าหนูอ่ะจะให้ของแม่บ้านตลอด
ลุ เปย์แม่บ้านแล้วผมกระเป๋าแบรนด์เนม
คือแบบว่าเวลาปีใหม่เขากลับบ้านแบบปีใหม่ New Year หรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ย เราก็จะแบบโละของที่บ้าน แล้วก็ถามเขาว่าเขามีญาติพี่น้องมีอะไรไหมเอาเสื้อผ้าเอาของใช้เราไปได้ที่เราไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ถือว่าคือจริงๆก็อยากบริจาคแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนใกล้ตัวเราเขาก็สำคัญเขาทำงานให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออให้คนใกล้ตัวก่อน ใช่ค่ะ
เราให้หลายทุกคนเลยไหมคะทุกคนได้เหมือนกันเลยไหม
ก็จะเป็นคนที่ทำงานกับเราแม่บ้านคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยทีมงานตัดต่อ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปสมัคร
เต็มอยู่ตอนนี้
เออว่าแบบเฮ้ยเราแบบใจกว้าง
เออ
ใจดีมากใจกว้าง
เป็นเจ้านายใจดี ล่าสุดจะไปเป็นแม่บ้าน
สมัครบางทีเออก็ต้องรอเพราะว่าคนที่อยู่อยู่แล้วเขาก็ไม่ออกแล้ว ใครจะออกล่ะถูกไหมล่ะ
ยังไม่รับเพิ่มยังไม่รับ
เราก็เลยไม่รับเพิ่มตอนนี้คือทุกคนอยู่เหนียวแน่นไม่มีใครออกจากเราเลย
เบสเคยให้ของชิ้นใหญ่ๆแบบเนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบให้เออเคยให้เพราะนี่ก็คือคนก็แบบคนก็เหอะแบบ
ใช่ค่ะ จริงๆ เคยซื้อโทรศัพท์ให้ ใช่เคยซื้อโทรศัพท์ให้แม่บ้านอะไรเงี้ยใหญ่ไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์พี่เขาพังหนูก็ซื้อให้อะไรเงี้ย
อืมแล้วแม่บ้านเขาบอกไงว่าเขาซาบซึ้งเขาขอบคุณเขายังไงเราบ้าง
ใช่ค่ะ เขาก็แค่ดูแลบ้านให้สะอาดเท่านั้นก็คือโอเคแล้ว
รักเรา
ใช่
โอเค
แต่พอมันเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้เสียงเงียบเลยนะ
ก็ ก็คือยังคอนคงคอนเซ็ปต์เบสสายเปย์อยู่เออแต่เปย์ทุกคนเปย์ทุกคน
เออเป็นทุกคนเป็นทุกคน ทั่วถึงทั่วถึง
คือจะให้หนูเป็นสายเปย์ให้ได้แหละ
เอ้าก็มาขนาดนี้แล้ว
คือทุกคนจะให้เป็นสายเปย์ให้ได้ล่ะ
ก็คิดดูสิทั้งน้องทั้งแม่บ้านทั้งเออ
ทั้งแม่บ้านให้หมดเลย
อ่าก็เราเปย์คนที่เหมือนดูแลเราเหมือนเขาทำให้เราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากตอบแทนเขาแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะตอบแทนยังไงเพราะว่าเราก็ทำงานทุกวันอะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้เช่นแบบว่าเออซื้อของให้หรือว่าให้โบนัสซื้อนู่นซื้อนี่หรือเอาของตัวเองที่เราไม่ใช้แล้วให้อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า คือคนคนใกล้ตัวสำคัญกว่าคนที่ไกลตัว คือถ้าเราให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวมันจะมีความสุขมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะดูแลเราแบบด้วยใจอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเบสนะคะ